สบายดีทุกคนสบายดีจากประเทศฝรั่งเศสทุกคนอ่าพอดีหากรลับมาแดนตลาดทุกคนนั่นไปซื้อเครื่องของเครื่องกินนะทุกคนอยู่ห้างกันเป็นห้างของคนฝรั่งเศสเนาะ้เดีอยู่ในตู้เย็นนั่นเครื่องเบิดก็เลยอ,อ่าออกไปซื้อเครื่องของมาไว้กินเนาะเป็นนั่นการนั่นซื้อเครื่องของไว้สําหรับอ่านหนึ่งหรือว่าสองอาทิตย์ทุกคนเป็นนั่นแหละอ่าเป็นการซ้อปปิ้งประจําอาทิตย์ประจำสองอาทิตย์่าสันเอ,อ่าก็เลยอ,อยากมารีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งวาน ค่อยซื้ออย่างมาแน่นะทุกคนสําหรับกินในหนึ่งหาสองอาทิตย์เนาะ,ะซึ่งเงินมื่อนี้ค่อยใจไปทั้งหมดห้าสิบยูโรหกสิบแปดเซนต์เนาะเป็นเงินเป็นเงินลาวประมาณประมาณเจ็ดแสนปลายเนาะถ้าเป็นเงินบาทไทยนี่ค่อยคิดว่าประมาณพันปลายพันปลายกว่าบาทนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้พันหนึ่งกับห้าแสนเนาะประมาณพันปลายนะทุกคนพันสองร้อยสามร้อยบาทเลยถ้าเป็นเงินไทยเนาะเดี๋ยวมาเบิรงกันเลยว่าเงินเออ่ เงินนั่นเจ็ดแสนจีบอ่ะเงินลาวนะหรือว่าเงินนั่นพันปลายบาทอยู่ประเทศไทยนะอ่าซื้ออย่างไดแนอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยอันที่หนึ่งเอยซื้อมากับแมนอ่ามันฝรั่งทุกคนมากินปิ้งมันฝรั่งเนาะปิ้งมันป้งเผือกคือบ้านเฮาเอยนี่ก็เป็นมันฝรั่งราคาเก้าสิบสองซอตีต่อไปก็จะเป็นบักเพ็ดทุกคนบักเพ็ดใหญ่อันนี้เอามาไว้เห็ดพาสต้าสลัดเนาะอันนี้ก็ 1นึ่งยูโรห้าสิเรามากาสเป็นพักเอ,อ่พักกาทุกคนพักกาดนี่เก้าสิเก้ซนติเป็นพักกาศนี่3าหัวแบบสไตล์พักสลัดนะทุกคนแล้วก็มีมักนาวมักนาวนี่2สองยูโรทุกคน2องยูโรสองยูโรมีสอสิมีเจ็ดหน่วยทุกคนมักนาวเรามากจสเป็นมักเลน มกเล่นนี่99เซนติเนาะไปซื้อสองแพ็คอันนี้มะเล่น์ก็มาก็จะเป็นมะกล้วยทุกคนมะกล้วยเลยมะกล้วยอยู่ฝรั่งก็จะบวกลายเป็นวีเนาะจะขายแบบนี้มีสองมีหกหน่วยทุกคน99เซนติแล้วก็มักแตงสองหน่วยมักแตงมักแตงก็คือบ้านเขาเนาะทุกคนจะมีหัวหอมผักหอมป้อมผักหอมบัวสนับวอลฟิ้งหอมบัว กมีอ่าปลากระป๋องทูน่าเอามาเห็ดไว้เฮ็ดสลัดนะทุกคนคนมากินสลัดแบบไซทูน่านะฮะมีอ่ถั่วกระป๋องถั่วกระป๋องนี่ประมาณหนึ่งยูโลแหละมีโซมีอันนี้เอาไว้เห็ดข้าวผัดถั่วกระป๋องตก็มาร์กัสเป็นเบอร์ทุกคนอันนี้เอาไว้กินข้าวเช้ากับข้าวจีเนาะบางเทือยากนะทุกคนแต่ก็บริกินตลอดดอกมันบริกรต่อสุขภาพแต่ว่าบางเทือเขายากคือยากเลนะ ก็มีไรอีบ้านตู้เย็นไว้อันนี้เป็นตับตับไก่ได้เป็นตับสําเร็จรูปอันเา้อไปใส่ไแมคโครวฟประมาณอันเอ่อซี่ห้า้าหนาทีเลวทุกคนก็นกินได้เป็นตับสําเร็จรูปแล้วปรุงแล้วนะทุกคนมีแต่เห็ดห้อแล้วก็กินได้เลยลก็มีทวงอกเอาไว้กินกับอันเขาเปียกทวงอกเนี่ยนถุงหนึ่งสิบสี่พันทุกคนบ้านเฮาหนึ่งกิโล จะมีหมากขอยบ้วมันหม,มากหย่อยเน,นาะรสชาติคือกระหมักบวบบ้านเฮานะผู้ใดหูกับคอมเมนต์มาเลยเด้อซื้อกินแซ่บแต่บุบบุเคยถามซื้อวมันซื้ออย่างสองนวยน,นี่อะไมะเขือมะเขืออยู่ประเทศฝรั่งเป็นแบบนี้มะเขือใหญ่สิเอาเห็ดเจียวมะเขือนี่มะเขือนี่มะเขืออะไรจ้ะอันนี้ก็เป็นเส้นนะพาสต้าพาสต้านี่ขอยมักซื้อเพราะว่า เราต้มเวลาหน่อยทุกคนกินเวลาสามนาทีสำหรับต้มนะนี่กินพาสต้ากะเมียนไก่ไก่อบอันนี้่ยอ,อ,นนอยซื้อแบบกระเจ้าเห็ดสุกเลยมาทุกคนเป็นไกอ่อบไว้กินนหลายมือเนาะทุกคนสะดวกช่วงนี้เป็นเมียมานกับบรเหยัดอาหารลายอันใดเลยได้กับอันใดประหยัดเวลาได้กับประหยัดแล้วก็มีไข่ทุกคนไข่เขาซื้อแพ็กแบบนี้ประมาณ4ยูโรกับประมาณเอ่อห้าสิบป่ายบ้านเฮาทุกคนแพ็กนี้ รวกม็มีอเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆกาแฟโดยทุกคนอะเบิร์ละเครื่องที่ว่าคอยซื้อมาสําหรับอัอนึ่งหรือสองอาทิตย์นะทุกคนถ้าเบิร์ตกะไปซื้อใหม่แต่ว่ามื้อนี้ใจไปอะเจ็ดแสนกีบโดยทุกคนก็เลยอยากมาแซฟให้ทุกคนได้หัววันเงินเจ็ดแสนอะซื้ออย่างไรแน่อยู่ประเทศฝรั่งเศสเนาะคนมื้อนี้การมารีวิวข้าวข,ของทางไซให้พวกเจ้าได้เบิ่งเนาวาเงินเจ็ดแสนกีบอยู่ประเทศฝรั่งอะนะมันมันซื้ออย่างไรน่ยนะทุกคน อ,อยู่ประเทศฝรั่งเศสเนะาะมือนี้ก็สิได้จบวิดีโอเพยงซ้ำนี้ทุกคนมารีวิวสันส้นๆเนาะขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาฮับชมฮับฟังเนาะขอให้ทุกคนมีแต่ค,ความสุขความโชคดีสำหรับมือนี้ขอจบวิดีโอเพยงซ้ำนี้สบายดีบายบาย